เป็นไง
ฝันว่า พระจังไหนจังพระอยากกินแกงหน่อไม้แล้ววะดิแม่
เอ๊ะ เอาพาอยากกินแกงหน่อไม้
เอา <laughs> เลยแล้ววันนี้
ได้แล้วดิ <laughs> กูเที่ยแล้ว อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าลอยกันอยู่บ่เซาดอก
จ้า
ฝันวางไหนก่อน
โอ้ยฝันว่าไปซับหน่อไม้อัน
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่บอกฝัน
เมื่อคืนนี่
อ๋อ
ว่าพระอยากกินอันแกงหน่อไม้พะนะไปหาที่แรกหน่อไม้ก็หลาย บัดอันไปหาจังได้ก็บอกอัน บัดเหลือแต่ห้อยเขาเอา
อืม
บัดนี้อัน ไปได้อยู่ ได้อันตาเต้าได้หยังมันอยู่นะแต่เก่าอันคันเลขตัวนี้นั่น
โอ้ได้
ก็คิดอยู่เด้อัน ว่า สิมีแปดอยู่ แต่ว่าหน่อไม้สิเป็นหนึ่งบ่
กับบ่รู้คือกันเด้อบัดที่เนี่ย คันแม่นตีตีตัวใดคือแปดหนึ่งบ่
จ้า แปดหนึ่งแปดสองไปจังสี่แล้ว
เอาก็เห็นพระน้ำก็สิบ่มีเจ็ดบ่
พระหนูตีแปดเด้
ตีแปดบ่
จ้า
อ๋อ ตีแปด
พระนี่คือแปดอย่างเดียวเลย
อืม แต่ว่า
อัน
แต่ว่าเพิ่นตีเจ็ด
จ้า
เจ็ด
ก็บ่มีเวลาฝันดอกจ้า
เจ็ดหนึ่งแปดบ่เหรอ
เจ็ดหนึ่งแปดบ่ตี กับบ่ฮู้คือกันเด้อแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าแม่อ้อยตีเป็นแปดหนึ่ง
จ้า แปดหนึ่ง
ฝันบ่ยาวตีเดียวเนี่ยฝันซ้ำนี่บ่
ในฝันมันก็ยาวอยู่นะกลัวสิหาได้เนาะ <laughs> แต่ว่า
บ่เอาเอาเอาฝันเอาเว้าให้มันตลอดบัดที่นี่ เอา
<laughs> ว่า อันก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ทุกเที่ยก็บ่ฝันดอกอันค่ายากน้ำแต่อัน
อืม
เวียกก็เลยบ่ค่อยมีเวลาฝัน ฝันเมื่อคืนนี่ อันก็เลยว่าเอ้าจังใดจังอันที่แรกหน่อไม้กับกอยังไงหลายหลายดิ
อืม
หน่อไม้ก็หลายแต่ว่า บัดเฮาสิไปเอามันเป็นอย่างจังบ่ได้อะนะจังบ่มีอันนะแต่ว่าพระ
อื ม
จังใดจังว่าพระอยากกินหน่อไม้ว่าสั่นก็เลยใจนะก็เลยคิดว่าเออเอาหน่อไม้ไปอัน ให้หลวงพ่อแกงข้าหน้าว่าสั่นมันไปหาแล้ว บัดมีจานห้อยคนบัดมีผู้ชายผู้หนึ่งเลยมาเลยมา เลยมาเอามาญาติกันกับนูนนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยได้อยู่ อัน ก็เลยคิดในใจอยู่ดอกว่าแต่เก่ากันปันเห็นเลขตัวนี้นั่นเห็นเห็นลักษณะนี่มันสิมาแปดหนึ่งแปดสองไปจังสิไหม
โอ้คันเป็นลักษณะนี้
จ้า
สิมาแปดหนึ่งแปดสอง
แต่ว่าแต่ว่าอันงวดนี้ก็บ่บ่ได้เน้นเลข <laughs> งวดนี้เพราะว่ายากคัก
อืม
ยากคักงวดนี้
แม่นอยู่ดอกช่วงนี้คนกำลังสิลงป่าอ้อยเนาะ
จ้า ก็เออก็เลยอัน บ่บ่ได้อันนี้เด้อจ้าบางเที่ยก็ บ่ได้เน้นคือกันคือเก่าอ่ะนะ
อืม บ่ได้เสี่ยงบ่ได้เน้นอีก
จ้าบ่ได้เน้น
แต่ว่าหัวก็ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ยก็โชคดีตัวฝันมื้อสุดท้ายเนาะ
จ้า
พระเจ้าว่าฝันส่งท้ายดีเนี่ย
แต่ว่าอัน กับอีหยังก็เฮือน หนึ่งหนึ่งไหม
หนึ่งหนึ่ง
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งมาตาใส่
กะกะ ก้อนไข่ได้ข่อยน่ะเป็นไข่ถือเลขซะอันถือถือหน่อยๆนึงดอกแต่ว่าข่อยไข่จนว่า
โอ้ถือเรียกหน่อยเรียกไข่บ่โอ้ยกันถือหลายบ่ไข่
ไข่อันก้อนที่ไข่นั่นฝัน ฝันว่าหัวหมูหัวบักใหญ่หนึ่ง
อืม
เพิ่นได้ว่าหัวหมูเนี่ยสิบเอ็ดโลเด้อว่าซั่น
โอ้หัวหมูสิบเอ็ดโลเด้อที
จ้าก็เลยคิดว่าซื้อๆดอกว่า
อืม
ว่าสิจังใดจ้ะ ก็ลองเบิงลองพิจารณาเบิง
เอาตามแม่อ้อยแล้วแม่อ้อยฝันฝันจังซี่ตีลัทธิเจ้าของ
จ้า
ตีลัทธิที่เคยฝัน
จ้า
เป็นนั่นแปดหนึ่ง
อัน
กับแปดสอง
บ่อันแต่ใจหนูนั่นก็ว่าแปดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งแค่นั้นล่ะ
บ่บ่บ่มีแปดสองแม่นบ่
แปดสองก็แล้วแต่เพิ่นสิไปขึ้นเอา
หรือเพื่อไว้บ่ เออหรือหรือสิไปเพิ่มไปลดเอาที่
แล้วแต่ จ้าแล้วแต่นะแต่ว่าหนูว่าสิซื้อแปดหนึ่งตัวเดียว
สิซื้อตัวเดียวเลยแคนแคนเลย
เออ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ซื้อแปดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
คือแปดหนึ่ง กับหนึ่งหนึ่ง
จ้า
อืม ลัทธิกับบ่เคยพลาดเป็นบ่ขันมาสิ
การ มันก็คิดว่า กับหนึ่งสิเป็นเจ็ดไปประมาณนี้นะ
อืมความมั่นใจเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ความมั่นใจว่าเป็นแปดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว
จ้ะ
เพราะว่าฝันสองเทือ
อันขึ้นแรกก็บ่ได้คิดว่าเสียนี่ดอกคิดแรกขึ้นแรกว่าเจ้าของไข่เนาะก็เลยคิดว่ามันเกี่ยวหยังกันบ่เพราะว่าเจ้าของก็เครียดหมูขายหมูนะก็เลยคิดว่ากับเจ้าของบ่สำบาย
อืม
เป็นแห้งอ่ะนะ
อืม
ก็เลยอันก็เลยมาขึ้นสุดท้ายนี่แหละคิดในใจอยู่ว่านี่สิเอาแปดหนึ่งจากตัวเดียวนี่แหละ
เอาแขนแขนเลยเนาะ
<laughs> จังสิแขดซ้ำใดล่ะ
<laughs> เอออันนี้เป็นฝันแม่นบ่เพิ่นบ่ได้มาบอกแม่นบ่
ฝัน
ลูกก็บ่ได้มาบอก
เออลูกบ่ได้ <laughs> ยาก
เออ
บ่ได้เว้านำกันเลยช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้บ่ได้เว้านำกันเนาะ
จ้า
ก็เบิ่งงานกันหลายอยู่ดอกเบิ่งเด้อพี่น้องงานของเพิ่นมึงนะ
แม่น
เข้าของเต็มอยู่แต่ละมื้อจังไหนสิสีหมดแต่ละมื้อ สีบ่เบิดดอก
จ้าจังว่าเฝ้า
เอาซอยอันซอยเหลือเจ้าของก่อนเด้ออันขอถามมันแนวทางเพิ่นซะก่อน <laughs> ลูกค้าปกติเราแม่อ้อยเพิ่นสิไปยกเองนี่นี่
จ้า
เออเพิ่นคนแข็งแรงแท้ แต่ว่ามื้อนี้ค้าคุยกันอยู่
จ้า
รบกวนลูกค้ายกเอง ง่ายๆ
เดี๋ยวอันถ้าในมีเวลาเว้ากันอยู่กับลูกกับอันจะถ้าใน
อืม
แต่เก่านี่บ่ ห่วยคันซิมใส่หูซิมหรือว่าจังซี่ก็สิ
บ่พลาดแล้วมันบ่
จ้า
อืม ตกลงกันสิให้ แปดหนึ่งเน้นเลยเห็นบ่ แล้วก็มีหนึ่งหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
หนึ่งหนึ่งนี่ ตั้งแต่ที่แรกคุณเนาะ ตั้งแต่ที่แรกฝันว่าขายหัวหมูสิบเอ็ดโล
ก็ลองเบิ่ง จ้ะ
แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่ฝันส่งท้ายนี่ แม่อ้อยตีเป็นแปดหนึ่งฝันว่าพระอยากกินแกงหน่อไม้
จ้ะ
เลยได้ไปหาหน่อไม้มาให้ ก็บ่ได้น้อยไงมันได้แต่เต้ามัน บ่
ตาเต้าก็บ่แม่นตาเต้าบ้านเฮาเด้
มันเป็นจังไง
ตาเต้าก็แบบบักพี่บ่เด้
โอ้บักกันน้อยไงๆนั่นบ่
จ้ะ
โอ้ ก็แสดงว่า ยังได้อยู่ อ่าแสดงว่ายังได้อยู่
จ้ะ ก็แต่ในใจก็คิดว่านะคิดว่าแปดหนึ่งนี่แหละ
เป็นแปดหนึ่งตัวเดียวเลยเนาะ
จ้ะ
มันสิล่ะมันไปไง มาบ่มาก็ยา
มาว่าก็อย่าแต่ว่าในใจอัน
ได้บ่ได้ก็ยาแต่ว่ามัน
สุดท้ายอันแม่บัดตื่นเช้ามาที่แรกว่าสิบ่ซื้อเลขได้งวดนี่
ในใจ อืม
คิดว่าสิบ่ซื้อยากคัก ก็เลยมาฝันเอ๊ะคือฝัน คือว่าเพิ่นสิให้อยู่บ่สันดอกก็เลยว่า
อืม
เดี๋ยวลองเสียงเบิ่งตัวเดียวนี่แหละ
เอาตัวเดียวเนาะแม่อ้อยเนาะ
สิซื้อตัวเดียวโคโลนี่แหละ
อืม
จ้ะ
ฝันตัวเดียวหางเดียวรถ
จ้ะ
ไม่ยังเนาะ อ๋อ
จ้ะ
เอา
เอาเอาซ้ำเนี่ยเนาะค่ะ
ครับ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 ขอบคุณแม่อ้อยหลายๆนะครับเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะจ้ะ
อ่าตามที่แม่อ้อยเพิ่นเว้าความฝันสู่ฟังนะครับเพิ่นก็ได้ตีเป็น
เก็บออกมาให้แม่เดียน
ตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลข เลขที่เพิ่นตีให้พี่น้องเศร้านี่นะครับเศร้าของมือโชคลาภนี่เพิ่นก็ตีเป็นเลข แปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็บ่ได้ถามกันหลายนะครับเพราะว่าเพิ่นก็ยากงานเพิ่น นะครับเพราะว่างานเพิ่นนี่เป็น นี่สิละมันสีเข่านะครับ สีเข่าขายแกบขายรำนะครับเพิ่นก็เลี้ยงหมูพร้อมนะครับ เนี่ยกิจการของเพิ่นนะครับ อาพี่น้องกันลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ สำหรับแนวทางที่แม่อ้อยเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเกี่ยวกับความฝันของเพิ่น นะครับฝันที่แรกนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปขายได้ขายหัวหมูหัวหนึ่ง น้ำหนักสิบเอ็ดกิโล น้ำหนักหนึ่งหนึ่งกิโลนะครับสิบหนึ่ง บัดที่นี่เมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาฝันเพิ่มอีกนะครับมาฝัน มือเลขสิออกนี่มันมาฝันว่า พระเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้ เลยให้แม่อ้อยไปหาหน่อไม้ให้ ไปก็ไปก่อใดก็มีอยู่แต่ว่าคนเป็นเอาเมดว่าสั้นก็เลยได้หน่อไม้ตาเตา ลัทธิของเพิ่นตามที่เพิ่นฝันแบบนี้เพิ่นก็ว่าตีเป็น แปดหนึ่งนะครับ ตีเป็นแปดหนึ่ง นี่ก็เป็นความฝันของแม่อ้อยเนาะครับเนาะพี่น้องก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ อาจจะเป็นโชคลาภ อาจจะ แม่อ้อยพาเขาโชคดีอีกนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมีเส้นคนฝันแม่นนะครับ ภูมิของเพิ่นก็ดี นะครับเพิ่นมาทำ ธุรกิจอยู่นี่นะครับกิจการอยู่นี่ เพิ่นเอาลงสีมาไว้นอกบ้านก็ได้นำเพิ่นออกมาพี่นะครับ เพิ่นก็เลย อยากแบ่งปันนะครับแอดมินก็มาขอแนวทางน้ำเพิ่น สิละตื่นเช้ามาเพิ่นก็บ่ได้พักได้ผ่อน อ่าเพิ่นก็เริ่มทำงานแล้วนะครับขอให้พี่น้องโชคดีนะครับเด้อ โชคดีโชคมานกับแนวทางของแม่อ้อยนะครับหนึ่งหนึ่งกับแปดหนึ่งนะครับย้ำนะครับเด้อหนึ่งหนึ่งกับแปดหนึ่งพี่น้องไปหาซื้อมาไว้เด้อ อ่าไปหาซื้อมาไว้หาเทีย ได้เฮกันในมือนี้นะครับ สิละเนี่ยไปมามาสีเข่ากับบ่เมื่อไงดอกถามเรียกกันอยู่นี่นั่นนะ ตัวใดตัวใด <laughs> อ่าขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีไม่แห้งสู้ผู้สู้คนอย่าเก็บอย่าจนล่ำล่ำรวยๆเด้อ ขอให้ถูกหวยวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่น้ำกันทุกท่านทุกคนนะครับอ่าขอบคุณแม่อ้อยหลายๆนะครับเด้อเดี๋ยวบัดนี้กลับก่อนบัดนี้เสียวคลิปไปพี่น้อง